ครับสวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับ ผมมี สาว ฟันคู่แรกท้องเก้าเดือนนะครับ นะครับ ควายสายไฮบริดนะครับควายสายไฮบริด นะครับ ท้องเก้าเดือนนะครับ ท้องกับเจ้าอัศวินนะครับเอายืนสวยๆหน่อยยืนสวยๆหน่อย นะครับอ่าโอเคนะครับ อืม มุมแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มีอยู่ของที่ดี นะครับควายควายเป็นควายสายไฮบริดนะครับ ตัวนี้แม่แอนชิลีนะครับ ยืนตรงๆยืนตรงนะครับ ท้องเก้าเดือนแล้วครับผมกับเจ้าอัศวินนะครับเป็นควายฟันคู่แรกเพิ่งขึ้นครับควายสาวน้อยครับ นะครับ เป็นควายสายต่างนะครับพี่น้องนะครับ ท้องกำลังโตๆนะครับ หางนะครับดูหางดูพวงหางนะครับหางสวยๆนะครับ ตูดสวยๆนะครับร้อยห้าสิบบวกครับตัวนี้นะครับ น้องแอนชิลีนะครับ ขนยาวๆขนปุกปุยนะครับปันมีเพนดาวเลยพี่น้องนะครับ อ่านะครับอ่าหมุนหน่อยครับหมุนหน่อยนะครับ โอเคหางยาวๆหางสวยๆท้ายสวยๆครับอ่า ลำตัวสวยๆครับ อกมะพร้าวใหญ่นะครับขนยาวนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกับวิศวะฟาร์มนะครับอ่าดูหน้าหน่อยครับเขาสวยไหมครับดูหน้าหน่อยครับดูหน้ากระบาลหน้าเขาเอางี้เอางี้เอางี้ นะครับผมเอ่อนะครับดูนะครับ หน้าสวยมากครับกับตัวนี้นะครับเจ้าแอนชิลีนะครับสาวน้อย ท้องแรกครับ กับเจ้าอัศวินนะครับได้เก้าเดือนแล้วครับนะครับเก้าเดือนนิดๆแล้วนะครับ ขนยาวๆปุกปุยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับกับวิศวะฟาร์มนะครับหางยาวๆหางที่สวยหางเป็นพัวหางบอดอกครับหางไม่ดอกนะครับ เอาเอาเดินหน่อยครับเดินหน่อยเดินหน่อยครับเดินหน่อยนะโอเคนะครับ นะครับ ดูอกมะพร้าวนะครับใหญ่มากครับ หน้าตารอเรานะครับ หน้าตาสวยครับควายตัวนี้นะครับแปลกๆครับ อ่ะเดินหน่อยเดินเดินเดิน นะครับ อ่าโอเคนะครับดูครับดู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 เลยดูเลยสวยไม่สวยครับ นะครับ วิ อ่าน้องแอนชิลีครับสาวท้องโยนะครับ ท้องเก้าเดือนแล้วครับกับเจ้าอัศวิน ของเสี่ยเต๋ามงคลฟาร์มนะครับ ดูท้ายนะครับดูท้ายดูท้ายดูพวงหางนะครับ อ่า นะครับ ท้องโยโย่กันเลยนะครับ สายตา ทรงเขา หัวกะโหลกใหญ่หน้ากว้างกะโหลกกว้าง นะครับ เข้ามาติดชมกันได้ครับ นะครับผม กับน้องแอนชิลีนะครับควายสายไฮบริดครับควายสายไฮบริดนะครับ ส่วนสูงองค์เอว นะครับ โอเค นะครับ